ใครที่ดูคลิปนี้ตอนดึกนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ ฟังเสียงสิ ฟังเสียงเนี่ย
ทุกคน <laughs> ดูเวลา นี่มันเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ไปเอาอะไรมากินอีก ไม่ใช่เวลาแล้วเหรอ
อะไรคะ เอาก็คนมันหิวอะจิตใจมันเรียกร้อง ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า นี่จ้า สั่งเซตปิ้งย่าง เซตเนื้อเซตหมูมากินค่ะณเวลานี้
กินในบ้านเลยเหรอ
ใช่กินในบ้านเนี่ยแหละ ลูกกำลังหลับรีบกินไปเร็ว เต็มโต๊ะเลยคือแน่นมาก วันนี้เราสั่งมาเป็นสองชุดนะ เป็นชุดเซตหมูพรีเมียมกับเซตเนื้อพรีเมียมนี่ดูหน้าตา อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ อันนี้จะเป็นหมู หมูเขาก็จะเป็นหมูคุโรบุตะนะทุกคน คือมีตั้งแต่ส่วนของเนื้อหรือสามชั้นอะไรเงี้ย ส่วนสันคอสามชั้นเงี้ยน่ากินมาก พิเศษมากคือตรงนี้เป็นเนื้อวากิวจ้า เนื้อใบพาย เนื้อสันคออะไรเงี้ย เนื้อริบอายอะไรเงี้ย คือเราอ่ะก็สั่งของกินเล่นมาเพิ่มอีกจ้า อย่างแรกเลยข้าวบิบิมบับ ตอนกินเราจะคลุกคลุกให้มันแบบ อันนี้ก็เป็นที่ recommend ของเขาเลยนะ ข้าวกุ้งคั่วพริก โห ดูไข่จะเป็นไข่ฟูๆนึกถึงอารมณ์แบบกับข้าวแม่ อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์แบบย่างเนยนะคะ แล้วก็ที่เราสั่งมาเพิ่มอย่างก็คือหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ คืออยากกินมาก โอ้โหเขาก็จะแถมนี่มาให้ด้วยจ้า เป็นน้ำซุปชาบู อันนี้เป็นน้ำใส อันนี้เป็นน้ำดำนะ ไปทุกคนตอนนี้มันถึงแก่เวลาแล้ว คือท้องเริ่มร้องแล้ว เดี๋ยวเราจัดเตาแล้วจะเซตให้แบบ อื้อหือ
ในบ้านเนี่ยนะ
เออ ในบ้านเลยเนี่ยแหละ แบบควันขโมงโฉงเฉงไปเลย ไป พร้อมแล้วค่ะ ลุย ดูดิทุกคน ดูความแบบ ว้าว โอ้โห อือหือ หืม อร่อยมาก เราจะลองทุกอย่าง นี่ โอ้โห ฟังเสียงสิทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ตอนดึกนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ้ ดู ดู โอ้โห ฉ่ำๆไปเลยค่ะ เนื้อไม่เหนียวเลย แบบ นุ่มมาก
ถ้าเธอสั่งมาตอนนี้พี่ก็ต้องมานั่งถ่ายให้เธออีกเนี่ยนะ
เป็นตากล้องก็ต้องอดทนนะคะ นี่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  ดูดูความใหญ่ของแผ่นเนื้อเขานะ โอ้โห อ่ะโอ้
โอ้โหมันนุ่มจัดอ่ะ มันนุ่มจนแบบ
ใช่ มันนุ่มจนเนี่ย ดูดิ นี่ไปข้างหน้าบ้าง อือหือ ฟังเสียง ฟังเสียง อันนี้คือเสียงสวรรค์คือเมื่อก่อนอ่ะไม่กินเนื้อใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย พอได้ลองกินแล้วอ่ะโอ้โหติดใจเลยจ้าโหดูทุกคนนี่อือหือ
เสียงแบบมีความสุขเหลือเกินได้กลั่นแกล้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราแบบยั่วให้ตากล้องหิว อือหือ หือ อ่ะไปไหนอันนี้ไปไหนก่อน นี่แค่นี้พอ
อ๋อเขากินกันแบบนี้เหรอ
เฮ้ย ใช่ไปดูมาไปดูมา นี่นะจ๊ะ โอ้โห น้ำจิ้มที่เขาให้มามันกินแล้วเข้ากันดีมากอืมเขามีเครื่องปรุงให้อ่ะ
ตกใจเลย อยู่ดีก็เออ
ลืม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราลองใส่แบบพริกใส่กระเทียมดูอืมกระเทียมนิดหน่อย พอให้มีกลิ่นปลากินปลา <laughs> ปากมีรอเรือด้วยว่ะเดี๋ยวหมูจะน้อยใจว่าโอ๊ยทำไมอ่ะเจอเนื้อแล้วแบบลืมฉันเลยเหรอนี่จ้าหมูสามชั้นคุโรบุตะอือหือ มา นี่กับน้ำจิ้มที่เราปรุงแต่งไปแล้วเมื่อกี้เอาให้มันติดพริกขึ้นมาด้วยมันจะได้แบบแซ่บๆ อือหือ อือหือ กระเด็นแรงมาก <laughs> เบาก่อน
<laughs> นึกว่าเออหืออร่อย
นี่ดูชิ้นหมูเขาหั่นมาพอดีคำมากจิ้มลงไปค่ะเอาพริกมาเยอะๆแซ่บๆอือหือ อุ้ยแบบ
เหมือนซูบินเลยอืม
อืม
อีกหน่อยก็จะเหมือนซูบินแล้วอืม
อืมเดี๋ยวลองกินอันนี้บ้างอันนี้เป็นแบบว่าเนื้อล้วนๆไม่ค่อยมีมันนะคะโอ้ เสียงสวรรค์
ร้อน
ร้อน
<laughs> สมหน้าแกล้งตากล้องนัก
เป็นหมูที่ไม่มีมันใช่ป่ะแต่ไม่เหนียวเนื้อจะมีความหยาบขึ้นมานิดนึงคือเมื่อกี้ที่ติดติดมันอ่ะมันจะแบบนุ่มมากแบบเคี้ยวแล้วลื่นอะไรอย่างเงี้ยเราว่าคนที่ชอบกินหมูไม่ติดมันอ่ะโอเคเลยอันเนี้ยอร่อยนะชิ้นสุดท้าย เดี๋ยวเราจะไปกินของกินเล่นกันบ้าง เนี่ยต้องเอาพริกขึ้นมาด้วยเยอะๆมันถึงจะแซ่บ ดีมากทุกคน กินของที่เขาให้มานะ อืม อันนี้ยำสาหร่ายอร่อยนะเนี่ยไม่รู้ใครชอบกินเหมือนเราป่ะเราชอบอ่ะเพราะว่ามันแบบกรึบๆเดียว อืมคือจริงๆอ่ะในเซตหนึ่งอ่ะเขาจะมีข้าวเปล่าให้ด้วยแล้วก็มีเป็นน้ำซุปมิโซะแต่เราไม่อยากกินข้าวเพราะว่ามันตัดกำลังเราก็จะกินแบบ
<laughs> มีตัดกำลัง
กินของทุกอย่างไปก่อนเออมาต่อกันที่หอยเชลล์เราจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาให้มาแบบ ฉ่ำๆเลย คือเขาย่างเนยแบบใส่กระเทียมมาให้อย่างดีพูดได้เลยว่าหลังจากมื้อนี้กลิ่นปากค่ะคลุ้งมาก อืมหอยสด เนื้อหวานเลยอ่ะ เดี๋ยวเราสดน้ำกันบ้าง <laughs> อันนี้เป็นซุปกิมจินะที่เราสั่งมาเพิ่ม เดี๋ยวลองสดน้ำกัน อืม อร่อย คือในนี้ก็จะมีเป็นแบบบรรดาผักต่างๆนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นซุปกิมจิหมู ร้านนี้มีทั้งเนื้อทั้งหมู แต่เราสั่งมาให้ตากล้องเรา เพราะว่าตากล้องเราอ่ะไม่กินเนื้อ จริงๆร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องเนื้อมากนะ ใครที่ชอบกินเนื้อต้องลองมากิน รสชาติเขานัวๆดีอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองไปนี้ดีกว่า ชาบู คืออยากลองชาบูน้ำดำอ่ะ เขาบอกว่าเป็นสูตรพิเศษของร้านเขานี่ จุ่มลงไปค่ะ มา กินไปจ้า มา คือพอเอาไปทำเป็นชาบูแล้วอ่ะ มันนุ่มกว่าเดิมอีกอ่ะ นี่ทุกคนมาต่อกันที่เนื้อ ฟังเสียงสิ ฟังเสียงเนี่ย
เสียงยังไงนะ
เสียงมา มาแล้วจ้า
อื้อหือ my god
ไปกันอย่างต่อเนื่องค่ะ หิวสิ
หิวดิ
ตั้งกล้องเลยค่ะ
ชิ้นพอดีคำ ลุย เหมือนใครวะ คุ้นๆ
พี่มาวินฟินเฟอร์ พี่มาวินฟินเฟอร์
มันสะใจมากเลยทุกคนคือไม่ต้องไปตบตีแย่งข้าวฟันกับใครในร้าน
อืม แย่งข้าวปั่น
<laughs> แย่งที่นั่งแย่งอะไรนะ
แย่งชิงแย่งชิง อืม
สั่งมากินอยู่บ้านฟินๆ ทุกคนแบบเนี้ยสบาย
ใครล้างจานอ่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวกินต่อก่อนทุกคน คลิปหน้านะครับ อยากให้เราสองคนกินอะไรอีก คอมเมนต์มาคุยกันที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับผม
หรือใครอยากกินแบบเราแบบจุกๆเต็มๆแบบเนี้ยก็ไปสั่งได้ที่ร้านจูลี่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์เออก็กดคลิกเข้าไปสั่งที่ร้านเขาได้เลยเขาจะมาส่งเลยได้กินเนื้อวากิวได้กินเนื้อแบบออสเตรเลียแบบพรีเมียมเลยค่ะ
ราคาคุ้มค่า ใช่ เนื้อหมูเขาเกรดดีๆ
อืม
ไปลองกินกันดูครับทุกคน
ใช่
ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอกินแบบลุยๆเลย เดี๋ยวมันจะเป็นภาพที่ออกไปไม่ดี โอเคป่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่ต้องไลค์ ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องคอมเมนต์ หยอกหยอกหยอก
<laughs> งงเลยตกใจเลยแบบโอ้โหใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย